สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีอาจารย์ปราโมทย์ ปรีชามาตย์นะครับ
ครับ เป็นวันที่เราจะต้องมาพบกันอีกครั้งหนึ่งด้วยความคิดในเรื่องธรรมชาติทุกวันนี้ มีอะไรหลายหลายอย่างที่เราเอาธรรมชาติมาพูดแต่บางอย่างมันก็จะเห็นว่ามันเป็นประโยชน์ สำหรับฤดูกาลนี้เรียกว่าฤดูฝน เพราะฉะนั้นฤดูฝนก็ทราบดีอยู่แล้วว่าในสภาพของท้องที่มีหลายประเทศที่อยู่รวมกันตั้งแต่พม่าไทยเวียดนามลาวเขมรประเทศเหล่านี้ก็เป็นประเทศที่มีวัฒนธรรมพื้นเมืองก็ดีวัฒนธรรมส่วนรวมก็ดี ยังพึ่งพาอาศัยกันแล้วก็เอื้อเฟื้อในการที่อยู่ร่วมกันอย่างดีโดยเฉพาะประเพณีวัฒนธรรมบางเรื่องบางอย่างนั้นก็ร่วมกันได้เพราะฉะนั้นทางพุทธศาสนา เมื่อสักครู่นี้เป็นประเทศที่เถรวาทนะครับคือการที่เถรวาทนี่ มีวิธีการต่างๆโดยยึดเอาคำสอนหรือว่า ของพระพุทธเจ้าเป็นหลักเพราะฉะนั้นเราจะเห็นทางพระไตรปิฎกนะครับจะได้กล่าวถึงเรื่อง พระพุทธเจ้าในการที่จะ ตรัสเกี่ยวกับพระธรรมต่างๆให้แก่สาวกที่จะนำไปเผยแผ่และจนปัจจุบันนี้ก็ได้รับธรรมะพระองค์ หลายอย่าง บาง ทางตลอดจนการสัญจรต่างๆนี้มีความลำบาก และยังทำให้พืชผลที่ประชาชนที่ได้ปลูกชาวเกษตรชาวไร่ทั้งหลายที่ปลูกไว้ ก็จะทำให้เกิด แรมหนึ่งค่ำเดือนแปดถึงขึ้นสิบสองค่ำเดือนสิบเอ็ดครับ ครบสามเดือน ก็จะทำให้ พระภิกษุจะสัญจรนั้นก็จะไม่ทำความเดือดร้อนให้แก่ชาวบ้าน และชาวบ้านก็เป็นที่พอใจ เรื่องของการเข้าพรรษานี้ประวัติย่อๆก็ขอกล่าวไว้ให้แก่ท่านทั้งหลายได้ฟัง ถึงแม้ว่าจะเคยทราบมาก่อนก็ตามครับ แต่ว่าการที่เราจะมาย้ำอีกทีหนึ่งเพื่อจะให้เห็นว่าวันสำคัญทางพุทธศาสนานี้มีส่วนทำให้เราดำเนินชีวิตให้เกิดความสุขตามคำสอนหรือพระธรรมคำสอนที่พระองค์ได้ให้ไว้ เพราะฉะนั้นมีหลายอย่างหลายข้อที่เราจะปฏิบัติได้ ซึ่งเป็นวันสำคัญอันนี้เรียกว่าวันเข้าพรรษานี้ก็หมายความว่าให้พระภิกษุสงฆ์ที่จะอยู่จำวัด ถ้าหากไม่อยู่จำวัดในระยะเวลาที่กำหนดที่พระองค์ได้กำหนดไว้ว่าเป็นวันเข้าพรรษานั้นก็จะเรียกว่าถ้าไม่ครบหรือว่าออกพรรษาก่อนที่จะครบก็ถือว่าเป็นการอาบัตินะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อไม่ผิดในทำนองคลองธรรมตามพระวินัยก็เลย คำสอนทบทวนธรรมะให้แก่บุตรหลานหรือผู้ที่เข้ามาบวชคราวนี้ก็จะพูดเฉพาะเข้าพรรษาให้เข้าใจถึงสามอย่าง คือหนึ่งการเข้าพรรษานี้เราได้ประโยชน์อย่างไร สองการเข้าพรรษานี้จะทำให้ พระสงฆ์มีโอกาสอย่างที่ว่าได้อยู่จำพรรษาอยู่ที่วัดไม่ได้เคลื่อนย้ายไปไหน พระก็ได้มีโอกาสได้ศึกษาได้ทบทวน และอันที่สองก็การที่บุตรหลาน ชาวบ้านที่มีจิตศรัทธาที่จะให้บุตรหลานได้บวชได้เรียนในเรื่องธรรมะเพราะฉะนั้นเป็นส่วนหนึ่งในการที่ทางวัดทางชาวบ้านร่วมกัน อีกอันหนึ่งก็คืออันที่สามคือกิจกรรมต่างๆที่ร่วมกัน เช่นพิธีต่างๆ พิธีกรรมต่างๆ ในเรื่องของบุญในวันเข้าพรรษานี้ ก็มีส่วนในการที่จะทำอะไรบ้าง เช่นชาวบ้านมีโอกาสได้เข้าไปในวัด เพื่อไปช่วยซ่อมแซมไปช่วยทำความสะอาด อันนี้เป็นกิจของชาวบ้านที่จะต้องไปช่วยพระสงฆ์ทำความสะอาด และทำนองเดียวกันก็ชาวบ้านก็จะได้มีโอกาสได้เข้าใกล้ชิด ได้เข้าไปในวัดแล้วไปทำบุญ เช่นอาจจะทำบุญด้วยการตักบาตรการที่ไปฟังธรรม อันนี้ก็เป็นประโยชน์ครับ เพราะฉะนั้น ในการที่ เราและท่านท่านทั้งหลายนี่มีโอกาสได้เข้าวัด เพราะฉะนั้นสำคัญอย่างยิ่งคือการเข้าวัด บางคนอาจจะทำบุญเกี่ยวกับปล่อยปลาปล่อยนก แล้วแต่วัฒนธรรมประเพณีที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้แหละที่ทำให้กิจการต่างๆในเรื่องของศาสนาที่จะมี งานของวัดก็ดีงานประเพณีก็ดีนะครับ ก็จะเป็นหลักในการที่จะให้ชุมชนมาศึกษาร่วมกันให้ชุมชนได้มาร่วมกันในการกิจการ อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าเมื่อมีความจำเป็นที่จะออกไป ให้แก่ ทีนี้มามามาพูดถึงเรื่องว่าทำอย่างไรชาวไทยเราโดยเฉพาะเยาวชนจะให้ความสนใจในเรื่องการทำบุญก็ดีหรือการเข้าวัดก็ดีเมื่อมีโอกาสอันนี้คิดว่าผู้ปกครองหรือบิดามารดาหรือครูบาอาจารย์ที่จะเป็นผู้
ในฐานะที่ เข้าพรรษานี้เนี่ยนะฮะก็ไปทำบุญบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะส่วนว่าในหน้าฝนเนี่ยถ้าว่าไปแล้วเนี่ยในวิถีชาวบ้านทั่วไปก็อาจจะมีความยากลำบากเช่นกันในการเดินทางเพราะว่าเป็นช่วงที่หน้าฝน ในด้านธุรกิจเนี่ยโดยทั่วไปแล้วเนี่ยนะครับการขายอะไรต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะการเข้าไปอยู่ในฤดูฝนเมื่อไหร่เนี่ยก็มักจะยอดจะตกนะครับก็หมายถึงว่า มีการปรับกลยุทธ์ก็เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องถ้าพูดถึงในวิถีของคนเมืองนะครับส่วนคนคนต่างจังหวัดเนี่ยแต่ตามชนบททั่วไปก็เป็นไปตามกิจกรรมต่างๆที่เรียกว่าตามประเพณีขนบธรรมเนียมนะครับว่าช่วงไหนควรจะเป็นยังไงยังไงอันนี้ก็แล้วแต่พื้นเพที่ทำกันมาในต่างจังหวัดโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่แล้วเนี่ยนะครับก็แทบจะเรียกว่าเข้าพรรษาอาจจะไม่มีความสำคัญเลยในปัจจุบันเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วก็มักจะเรียกว่ารู้อย่างเดียวคืองดดื่มสุราเพราะเป็นสาเหตุ ที่สุดนะครับในเดือนสิงหาเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นเดือนหนึ่งนะครับที่ตามประเพณีจีนเนี่ยมันก็จะมีวันเทกระจาดนะครับก็เรียกว่าเป็นวันศาสตร์จีนอ่าก็จะมีส่วนก็อยู่ในเข้าพรรษานี้ด้วยอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยศาสตร์จีนก็จะเกี่ยวกับเรื่องของในนรกภูมิเนี่ยก็จะปล่อยญาติที่ล่วงลับไปขึ้นมารับส่วนบุญแล้วก็ในเดือนสิงหานั้นเนี่ยนะครับโดยเฉพาะเราเรียกว่าเดือนเจ็ดจีนเนี่ยเราก็จะมีพิธีกรรมต่างๆอุทิศส่วนกุศลต่างๆเพราะฉะนั้นมันก็มีความเกี่ยวพันกันสงฆ์ต่างๆก็เรียกว่าถ้าเป็นทางจีนแล้วเนี่ยนะครับก็จะถือว่าเป็นการอุทิศส่วนกุศลที่สำคัญประจำปีเลยก็จะมีพิธีนะครับทั้งอยู่ที่บ้านในการก็เรียกว่าอัญเชิญบรรพชนมาหรือว่าผู้ที่ ในต่างประเทศก็ยังมีนะชาวจีนก็ยังเรียกว่าระลึกในวันนี้ก็เรียกว่าชิเปิดหัวก็คือศาสตร์จีนส่วนว่าจะให้ผมมีความเห็นว่าเราจะให้เยาวชนหรือว่าคนรุ่นใหม่ๆนั้นเนี่ยนะครับเห็นความ ในประเทศลาวเนี่ยโดยเฉพาะในช่วงต่อไปที่เราอาจจะพูดถึงเรื่องของการออกพรรษาเนี่ยก็อย่างชาวลาวก็จะมีพิธีเกี่ยวกับเรื่องของเขาเรียกว่าบุญบั้งไฟ ก็จะมีเอ่อเป็นดวงดวงขึ้นมาเปรียบเสมือนดวงวิญญาณที่ปลดปล่อยบางทีก็ปลดปล่อยดวงวิญญาณให้ไปสู่ภพที่ดีนะครับก็อันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อนะครับ
ดวงไฟนี้จะเกิดอยู่ระหว่างเดือนสิบเอ็ดนี่แหละนะ
ครับ
เป็นเดือนที่จะมีเรียกว่าดวงไฟจากพญานาคนั้นใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
จะเป็นจะเกิดที่จังหวัดหนองคายหรือว่า
ครับ
อะไรเซกาเลย
ทางแถบนั้นก็จะมี ลงไปถึงนครพนมนะฮะก็จะมีพิธีกรรมอะไรทางน้ำนะครับในช่วงเข้าพรรษานี้นะครับคำว่าเข้าพรรษานั้นเนี่ยนะก็เป็น พัฒนาการของ เกี่ยวกับพุทธศาสนา เป็นวันที่เข้าฝึกอบรมนะครับอาจารย์คิดว่าอย่างไรฮะในในในด้านการปรับใช้สำหรับคนในปัจจุบันเนี่ยนอกจากพระแล้วเนี่ยนะฮะที่จะเป็นจะต้องอยู่วัดนะครับสนทนาธรรมสำหรับเอกชนอาจารย์คิดว่าจะเป็นยังไงฮะ
สังคมไทยเรานี่เออก็มีอยู่ในลักษณะที่ว่าเมื่อลูกหลานเขาไปบวชเพื่อจะบวชเรียนเพื่อเอ่อเรียนรู้พระธรรมต่างๆได้รับการอบรม อย่างน้อยก็เรียกว่าญาติพี่น้องหรือบิดามารดาของของเป็นโยมของผู้บวชนี่ก็ต้องไปที่วัด
ครับ
นอกจากไปทำบุญ ไปเลี้ยงพระหรือว่าจะไปทำอะไรกิจการต่างๆที่จะทำบุญได้เช่นไปถวายเที แต่ทีนี้การที่พระสงฆ์ เพราะนั้นญาติโยมทั้งหลายแหละที่เป็นชาวพุทธนี่เวลาไปวัดก็อดไม่ได้ที่จะต้องทำบุญด้วยการใช้ไอเทียน แล้วเขามีมีมีหลักคิดอย่างหนึ่งคือความเชื่อนะครับท่านสินแส ความ แหลมผ่องใส นอกจากมีเทียน องค์นั้นนะ ว่าอุบาสิกา คือเป็นเอกทางด้านที่ได้เป็นอุบาสิกาให้แก่พระพุทธองค์รู้สึกจะมีหลายตอนหลายเรื่องที่เห็นว่าเป็นอุบาสิกาที่มีความมั่นคงต่อพระพุทธศาสนาทำบุญอย่างมากมาย มาเพื่อมาฉันอาหาร แต่ปรากฏว่าตอนนั้นฝนจะเริ่มตกบรรดาบริวารก็ไปนิมนต์ แต่ไม่ไม่เจอพระแต่เจอ บุคคลที่เปลือยกายอาบน้ำฝน ก็เลยมาเล่าให้นางวิสาขาให้ทราบ ทีนี้ด้วยปัญญาที่นางวิสาขาได้สะสมบุญมาทุกอย่างก็จนมีความรู้ความเข้าใจเห็นว่าตอนอายุเจ็ดขวบบรรลุโสดาบันนะบรรลุโสดาบันแสดงว่ามีมีปัญญาเหนือกว่ามนุษย์ธรรมดาทีเดียวเลย เกิดมีความเข้าใจในเรื่องต่างๆดี ก็เลยไปกราบทูลพระพุทธเจ้าว่าได้มีเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่เถอะแต่ว่าอยากจะมาถวายผ้าอาบน้ำฝนเพื่อที่จะให้พระเหล่านั้นได้ใช้เพื่อให้เป็นเป็นระเบียบไม่ต้องเป็นการอุจจาระ อันนี้เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องเล่า ทีนี้เมื่อเป็นอย่างนั้นก็เลยตั้งแต่นั้นมาก็เลยเป็นประเพณีถึงวันเข้าพรรษาก็ต้องมีการถวายผ้าอาบน้ำฝน นี่เมื่อกี้พูดถึงเทียนตอนนั้นสมัยนั้นน่ะเทียนเขาใช้ไขวัวเพราะว่าทางอินเดียเนี่ยเลี้ยงวัวดูแลวัวอย่างกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันนะเพราะว่าเป็นพาหนะของพระเจ้าของเทพเจ้าที่นับถือ ก็เลยได้เอาไขวัวหรือว่าไอ้น้ำนมวัวเนี่ยมาต้มแล้วก็เอาได้หรือว่าจะเอาอะไรก็แล้วแต่ ชุบแล้วก็ฟัน แล้วก็เป็นเป็นจุดให้เกิดแสงสว่าง ไอ้ความคิดอันนี้ก็เลย ก็ควรจะได้เอามาใช้เกิดประโยชน์ก็เอามาหลอม ตอนแรกก็หลอมแท่งเล็กๆแต่ตอนหลังมาก็รู้สึกอะยุคหลังมานี่ไอ้กรรมวิธีต่างๆการทำต่างๆหรือเกิดเกิดศรัทธามากเกินไปหรือเปล่า
อืม
ก็ใหญ่ขึ้น
ครับ
กลายเป็นว่าไม่ใช่เล็กแล้วนะที่ใหญ่เท่ากับแขนเท่ากับเสาแล้วก็มีปัจจุบันก็ใหญ่กว่านั้นอีกเพราะมีการแข่งขันการประกวดประขันกัน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าในประเทศไทยเนี่ยพิธีกรรมต่างๆเหล่านี้นี่ที่ทำกรรมที่จะทำอะไรให้เกิดเป็นการประเพณีไม่ว่าจะเป็นการละเล่นหรือจะเป็นการไอ้ความคิดในทางด้านที่จะให้มีความสนุกสนานหรือให้มีประกอบไปด้วยเพื่อเป็นประโยชน์ในการที่จะมารวมผลรวมคนกัน รวมเงินรวมทรัพย์กันก็เป็นเรื่องที่ช่วยทำให้เกิดไอ้เทียนใหญ่ขึ้น แล้วก็ไม่ใช่เทียนอย่างเดียวก็แต่งแต่งรถให้เป็นอยู่ในนั้นด้วยเป็นเทียนเป็น ก็ดี ขอน คาดิเดตนายกคนหนึ่งกับอีกคนหนึ่งก็เป็น อุ้งอิงนะนี่ขอโทษด้วยต้องกล่าวนาม คุณอุ้งอิง ในฐานะที่เป็นแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทย ทั้งสองคนได้จับมือกัน อันนี้ก็จะเป็นประวัติศาสตร์นะนี่ พอเห็นถึงแล้วก็ชื่นใจนะสองคนนี้สองพรรคนี้ได้จับมือกันหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส แต่ไม่ทราบว่าวันนั้นใครจะเห็นหรือยังก็ไม่ทราบหรือว่าจะออกหรือเปล่า แต่นี่ผมเห็นตอนกำลังปั้น ก็เลยอยากจะบอกไว้ว่านี่เป็นความคิดของ พุทธศาสนิกชนที่เห็นอะไรที่จะเป็นประโยชน์ต่อสังคมเป็นประโยชน์ต่อความรู้ความเข้าใจต่างๆก็จะแสดงออกมาทางความรู้สึก นะครับความรู้สึกเหล่านี้เนี่ยจะช่วยทำ ประเพณีอะไรก็แล้วแต่ครับ มันต้องใช้ทรัพย์นะ เพราะทรัพย์นี้เป็นเรื่องสำคัญในการที่จะเป็นปัจจัยในการจะซื้อสิ่งของหรืออะไรต่างๆนี่ แต่ละกอง ขาดแคลนวัตถุแต่ไม่มีใครช่วยเหลือก็คงจะจัดงานใหญ่ไม่ได้ นี่ก็คือเป็นอันหนึ่งที่การทำบุญเขาการทำบุญก็คือการทำความดี ให้แก่สังคมทำความดีให้แก่ สังคมอย่างเดียวไม่พอก็ให้แก่พระศาสนา แล้วเรื่องอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าประโยชน์ที่เราได้จากการเข้าพรรษานี่นะครับ นอกจากว่าเราจะได้เห็นประชาชนมีความสุขในการร่วมใจร่วมมือกันในการทำบุญนะครับ คนไหนที่มีความทุกข์ใจอยู่หรือว่ามีปัญหาต่างๆที่ยังแก้ไม่ตก ตอนตอนเข้าพรรษานี่แหละครับจะเป็นตอนที่เราจะแก้เพราะปัญหามีให้เราแก้ แก้อย่างไรครับ ก็มีหลักอยู่ว่าสิ่งไหนที่เป็นทุกข์ ต้องดูที่ต้นเหตุ เพราะฉะนั้นทุกข์ที่เราเกิดขึ้นทุกวัน เศรษฐกิจ เช่นการเล่นการพนันก็ดี นะครับการดื่มเหล้า เพราะฉะนั้นนี้เป็น ที่จะ ยุติ เพราะฉะนั้นเราอย่าคิดว่าสิ่งที่เราทำได้ เราก็ควรทำ แต่ถ้าหากว่าทำไม่ได้อีกเรื่องหนึ่ง แต่ถ้ามีความพยายามที่ไหนก็ตามความสำเร็จต้องอยู่ที่นั่นเพราะฉะนั้นในคราวนี้อยู่ระหว่างการเข้าพรรษา เชื่อเหลือเกินว่าชาวพุทธส่วนใหญ่ ก็มีการอดเหล้า อดบุหรี่ หรือ ละเลิกอบายมุข ไปถือศีลไม่ว่าจะถือศีลห้าถือศีลแปดก็ตามก็เป็นประโยชน์ทั้งสิ้นแหละครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าไอ้ความทุกข์ทั้งหลายแหล่ จะปราศนาการไปได้ก็ด้วยจิตใจ นั้นขอ ให้พรและขอส่งเสริมนะครับ ตอนนี้เห็นว่า ท่านสินแสก็เห็นว่าเดี๋ยวนี้หน่วยงานราชการส่งเสริมมากนะในเรื่องเกี่ยวกับการให้เลิกบุหรี่การเลิกเหล้านี่คือมีสสสนะสำนักงานส่งเสริมสุขภาพของกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็สำนักงานสคลอะไร เกี่ยวกับเหล้าเนี่ยแหละครับให้เลิกเหล้า เพราะฉะนั้นอันนี้ ให้ติดตามถามถึงแล้วก็จะมีวิธีการอย่างไรเนี่ยอันนี้ทางการก็จะช่วยเหลืออย่างเต็มที่เลยครับ เพราะฉะนั้นประโยชน์ของการที่เข้าพรรษานี่นอกจากจะทำให้ ท่านสินแสมีอะไร
ทั้งอิ่มบุญแล้วก็เข้าใจในประเพณีนี้นะครับ ก็ขออำลาท่านด้วยเวลาเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ